คุณผู้ชมคะถ้าย้อนกลับไปในช่วงที่จบสงครามโลกครั้งที่2ที่เยอรมนีเป็นฝ่ายพ่ายแพ้สงครามก็ได้เห็นการประชุมการหารือร่วมกันของผู้นำประเทศทั้ง3ที่เรียกกันว่าผู้นำ3พี่เบิ้มก็คือผู้นำสหรัฐผู้นำของอดีตสหภาพโซเวียตและผู้นำประเทศอังกฤษ ผู้นำทั้ง3ก็ได้นัดประชุมกันนะคะซึ่งเรียกว่าการประชุมยัลตาเมื่อ77 ปีที่แล้วด้วยความหวังว่าจะสกัดกั้นบทบาทของเยอรมนีแต่กลับกลายเป็นว่าการประชุมในครั้งนั้น อาจจะเรียกได้ว่าเป็นจุดเริ่มต้นของสงครามเย็น และมาถึงยุคนี้ได้เห็นสงครามที่กำลังเกิดขึ้นระหว่างรัสเซียและยูเครนก็อาจจะยิ่งตอกย้ำนะคะว่าสงครามเย็นไม่ได้หายไปไหนค่ะติดตามจากรายงานของคุณชาตรีสุวรรณวลัยกรค่ะ
And that freely elected governments should be set up as soon as possible.
ในช่วงนี้เราจะได้เห็นบทบาทของนาโต้เพิ่มมากขึ้นจากเหตุขัดแย้งของยูเครนและรัสเซีย ซึ่งถ้าผมจะเล่าความเป็นมาของนาโต้ผมอาจจะต้องเล่าย้อนไปถึงช่วงปลายสงครามโลกครั้งที่2ในช่วงที่เยอรมนีใกล้จะแพ้สงคราม ในตอนนั้นมีการประชุมหนึ่งเกิดขึ้นเรียกว่าการประชุมยัลตาในปี 1945 ซึ่งมีจุดประสงค์ที่จะสร้างสันติภาพหลังสงครามโลกและก็สถาปนาชาติต่างๆที่ถูกทำลายลงในยุโรปหลังสงคราม การประชุมครั้งนี้ถือเป็นการประชุม Big Three ที่มีผู้นำจาก 3 ชาติมหาอำนาจเข้าร่วมอย่างวินสตันเชอร์ชิลล์นายกของสหราชอาณาจักร แฟรงคลิน รูสเวลล์ประธานาธิบดีสหรัฐ และโจเซฟ สตาลิน ผู้นำสหภาพโซเวียต ทั้งหมดคือผู้นำของฝ่ายสัมพันธมิตร ตอนนั้นสหรัฐและโซเวียตมีเป้าหมายเดียวกันคือโค่นล้มฮิตเลอร์ หนึ่งในข้อสรุปก็คือการแบ่งเยอรมนีและเบอร์ลินออกเป็น 4 ส่วนให้กับประเทศที่ชนะสงคราม มีสหราชอาณาจักร ฝรั่งเศส สหรัฐ และโซเวียต รวมถึงให้อิสระทุกประเทศที่นาซีเคยคุมให้ปกครองแบบประชาธิปไตย จุดเปลี่ยนระหว่างสหรัฐและโซเวียตเกิดขึ้นเมื่อสหรัฐเปลี่ยนผู้นำเป็นประธานาธิบดีแฮร์รี่ ทรูแมนซึ่งสหรัฐพัฒนาระเบิดปรมาณูได้แล้ว และถือว่าเป็นไพ่สำคัญที่ช่วงชิงความเป็นหนึ่งเหนือโซเวียตได้ พอโซเวียตรู้ว่าสหรัฐพัฒนาอาวุธทำลายล้างสูงสำเร็จ แต่ไม่บอกว่าเป็นอาวุธอะไร ก็เลยทำให้โซเวียตเริ่มที่จะไม่ไว้วางใจสหรัฐ และเกิดความระหองระแหงในประเทศพันธมิตร พอสหรัฐทิ้งระเบิดที่ญี่ปุ่นจนชนะสงคราม ตอนนั้นทั้งโลกได้รู้จักกับระเบิดปรมาณูเป็นครั้งแรก หลายคนก็มองว่าการตัดสินใจทิ้งระเบิดของสหรัฐในครั้งนั้น ก็เพราะว่าสหรัฐต้องการที่จะจบสงครามโลกครั้งที่2 แต่ก็มีอีกทฤษฎีหนึ่งที่มองว่าการทิ้งระเบิดของสหรัฐก็เพื่อต้องการที่จะข่มโซเวียต แล้วก็แสดงให้เห็นว่าตัวเองนั่นแหละที่เป็นมหาอำนาจหลังสงครามโลก ความสัมพันธ์ระหว่างสหรัฐและโซเวียตตอนนั้นแย่ลงเรื่อยๆ โซเวียตพยายามที่จะแผ่อิทธิพลคอมมิวนิสต์เข้าไปในยุโรป ในขณะที่สหรัฐก็เข้าไปช่วยยุโรปในการต่อต้านภัยคอมมิวนิสต์หรือที่เรียกกันว่า Marshall Plan ซึ่งโซเวียตก็ปล่อยข่าวออกมาว่ายุโรปต้องระวังสหรัฐ เพราะสหรัฐพยายามที่จะเข้ามาครอบงำยุโรป และก็ขอให้เชื่อใจโซเวียตแทน จากความเห็นที่ไม่ตรงกันจึงเกิดการรวมประเทศพันธมิตรอย่างสหรัฐ สหราชอาณาจักร และฝรั่งเศส เป็นเยอรมนีตะวันตก ส่วนสหภาพโซเวียตเป็นเยอรมนีตะวันออก ในขณะที่มีการสร้างกำแพงเบอร์ลิน แบ่งเมืองหลวงออกเป็นฝั่งตะวันตกที่เป็นของประเทศพันธมิตรประชาธิปไตย และฝั่งตะวันออกที่เป็นประเทศคอมมิวนิสต์อย่างสหภาพโซเวียต บรรยากาศของโลกในช่วงเวลานั้นคือความไม่
À Bruxelles, les représentants du Benelux, de la France et de la Grande-Bretagne ont conclu un traité d'assistance mutuelle grâce auquel les cinq nations signataires pourront former une entité économique et culturelle.
ไว้ใจกันในยุคของสงครามเย็น อีกหนึ่งเหตุการณ์ที่น่าจดจำคือ การลง นามสนธิสัญญาบรัสเซลส์ เป็นจุดเริ่มต้นเพื่อก่อตั้งสนธิ สัญญาป้องกัน
Il s'agit là d'un pas important vers la constitution d'une fédération européenne occidentale et l'on estime généralement que
แอตแลนติกเหนือหรือนาโต ในปี 1949 เพื่อต่อสู้กับอิทธิพลคอมมิวนิสต์ของสหภาพโซเวียต ในขณะที่โซเวียตรวมรัฐบริวารตั้งกองกำลังจากกติกาสัญญาวอร์ซอหรือ Warsaw Pact ในปี 1955 เพื่อตอบโต้การที่เยอรมนีตะวันตกเข้าร่วมกับนาโตซึ่งสัญญายุติลงในปี 1991 ซึ่งเป็นปีที่สหภาพโซเวียตล่มสลาย พูดถึงนาโต้กันไปแล้ว เราจะมาพูดถึงสหภาพโซเวียตกันบ้างครับ เพราะว่าสาเหตุที่นาโต้ถูกก่อตั้งขึ้นมา ก็เพื่อที่จะต่อต้านกับภัยคุกคามคอมมิวนิสต์จากสหภาพโซเวียต สหภาพโซเวียตก่อตั้งขึ้นในปี 1922 ในระหว่างสงครามโลกครั้งที่ 1 นำการปฏิวัติโดยวลาดิเมียร์เลนิน เพื่อยึดอำนาจจากจักรพรรดินิโคลัสที่ 2 ในเดือนตุลาคมปี 1917 ในตอนนั้นระบบกษัตริย์ถูกยกเลิก และราชวงศ์โรมานอฟถูกสังหารทั้งครอบครัว สหภาพโซเวียตเกิดจากการรวมกันของสาธารณรัฐรัสเซีย ทรานส์คอเคซัส เบียโลรัสเซีย และยูเครน หลังสหภาพโซเวียตล่มสลาย บางประเทศที่เคยเป็นส่วนหนึ่งของโซเวียตเข้าร่วมกับนาโตซึ่งก็คือประเทศกลุ่มบอลติก อย่างเอสโตเนีย ลิทัวเนีย ลัตเวีย เพื่อเลี่ยงอิทธิพลของรัสเซีย ส่งผลให้รัสเซียไม่พอใจอย่างมาก ตัดภาพมาที่ปัจจุบัน รัสเซียไม่พอใจที่ยูเครนยังยืนยันที่จะเป็นสมาชิกนาโตในขณะที่นาโตเองก็ไม่ได้ปฏิเสธ เพียงแต่ว่ายังไม่ได้ระบุชัดเจนว่าจะให้ยูเครนเข้าร่วมกับนาโตเมื่อไหร่ รัสเซียยื่นคำขาดกับนาโตว่าห้ามนาโตขยายอิทธิพลเข้าไปในยุโรปตะวันออก และห้ามยูเครนเป็นสมาชิกของนาโตซึ่งถ้าเกิดยูเครนเป็นสมาชิกของนาโตจริงๆ ก็เท่ากับว่าเป็นการนำกองทัพนาโตที่นำโดยสหรัฐเข้าไปเจาะประตูบ้านของรัสเซีย ซึ่งขัดกับข้อตกลงที่สหรัฐเคยให้คำมั่นไว้